สวัสดีค่ะ อยู่หน้าร้านทงคตสึคะซังนะคะ เดี๋ยวมากินกันค่ะ เหมือนมาดูโชว์เลยนะ ว้าว โอ้โห ตื่นตาตื่นใจมาก เขากะมาพอดีมากเลยอะ มาเลยค่ะ
ไอ้ยะ
โว้
ไอ้ยะ
ภูเขาไฟทลายแล้วจ้า ต้องเยิกหมูเนี่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นไปแล้วนะคะ กับคะซังราเมงนะคะ เมนูราเมงสไตล์ญี่ปุ่นที่เสิร์ฟมาในหม้อหินร้อนนะคะ อร่อยทุกเมนูน้ำซุปกระดูกหมูเข้มข้น อันนี้เป็นเมนูของทานเล่นอื่นๆที่สั่งมาได้นะคะ ชอบมากเลยนะคะ ร้านนี้อย่าลืมไปลองกันปิดท้ายด้วยขนมหวานสุดอลังการของร้านค่ะ เป็น volcano คะซังนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
ตกใจมากคือพนักงานมาถึง
อุ้ย
เท
มาร้านนี้นี่มี
ไดไอซ์เลยนะคะไม่ทันตั้งตัว
โชว์ตลอดเลยอ่ะเฮ้ย
หยิบโทรศัพท์แทบไม่ทันนะคะ หวานเย็นชื่นใจอร่อยค่ะ มีเนื้อมะม่วงด้วยแล้วก็ไอศครีมวานิลานะคะ ร้านมีทั้งหมด 5 สาขานะคะ ตอนนี้ชอบที่ไหนไปที่นั่นเลยค่ะ